วันนี้จะมารีวิวการกดติดตามหรือ Subscribe ใน Channel Review Man นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาปั้ง กดติดตามตรงนี้นี่ ปึ้ง แล้วก็กดรูประฆังตรงนี้ ปึ้ง ให้เป็นสีเข้มแบบนี้นะครับสำหรับในคอมพิวเตอร์ทำตามนี้เลยครับ
รีวิวแมน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิว Faiz Axel จานันแต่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 จานันแต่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 วิววิววิวนี่คำนี้ที่ดูมนดากาคามิฟรีร้องมั่วนะร้องมั่ว เอามามามาชมกันดีกว่า อ่า อันนี้เป็นด้านหน้าอุ้ยอันนี้มาไวมากเลยนะ ของมาถึงปุ๊บ รีวิวปั๊บเลย ปกติไม่เคย ปกติจะต้องต่อคิวนะ แต่อันนี้ให้เป็นพิเศษแล้วกันนะ ดูเหมือนเรตติ้งดีเหลือเกิน อยากดูกันหลายคนนะครับ อ่ะ และพี่รีวิวแมนก็อยากได้มานานแล้วด้วย และอีกอย่างหนึงก็คือ พอซื้อมาปุ๊บ รุ่น Complete Selection Modification เนี่ยประกาศทำทันทีเลย แหม เหมือนกับรู้ว่าเราซื้อมาเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ซื้อรุ่น Complete อีกอีกอีกทีหนึ่งมา แล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่ามันต่างกันยังไงนะครับ อ่ะมาดูด้านหน้า อ่า Masked Rider Faiz เอส บี ห้าห้าห้า ดับเบิลยู ร่าง Accel Form นะครับ นี่มีของอยู่ด้านใน ด้านบนก็เขียนว่า Faiz Axel Smart Brain ด้านข้างเป็นรูปของ Faiz Axel นี่วิธีการเล่นนะเขาก็จะบอกมี Accel Memory อ่าไว้ให้เปลี่ยนกับตัวตัว Faiz Gear Faiz Phone ได้ อันนี้เขียนว่า Accel Mode อ่าวิธีการเล่นปุ๊บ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 ของเล่นชิ้นเนี้ยคือมาในช่วงที่พี่รีวิวมาตอนนั้นไม่มีตังค์ซื้อของเล่นจริงๆ แล้วก็แล้วก็อดทนเนอะอดทนเก็บตังค์ไปถ้ายังเก็บไม่ได้มันตังค์ต้องไว้ใช้อย่างอื่นจริงๆ แล้วก็ต้องใช้อย่างอื่นนะครับนะอย่าไปซื้อของเล่นจนหมด แต่ว่าพอดีตอนเนี้ยก็พี่รีวิวแมนทำงานแล้วสามารถหาเงินแบ่งส่วนหนึ่งไว้ใช้ไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ไว้ใช้เรื่องส่วนตัวไว้ใช้กินอยู่ประจำวัน แล้วก็มีเงินเจียดมาซื้อของเล่นสิ่งที่เราชอบในสมัยเด็กที่เราหาซื้อไม่ได้ เช่นอันนี้เป็นต้นนะ แล้วขอประชาสัมพันธ์รีวิวแมนเหมือนเดิมนะครับ มีสติ๊กเกอร์ไลน์ไปโหลดกันได้ search คำว่ารีวิวแมนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษก็จะเจอนะ แล้วก็รีวิวแมน หนึ่งจุดห้า ตอนที่สอง ฉายไปแล้ว ตอนที่หนึ่งก็ฉายไปแล้วไปดูกันได้นะครับ อุ้ยตอนที่ร่างนี้โผล่มาใหม่ๆนะ อยากจะบอกว่ากรี๊ดมากมีความรู้สึกว่าหืมเท่มากเลย
Complete. Start up. Time out. Deformation.
มา มาดูรายละเอียดกันดีกว่า เท่ดีเนอะดูล้ำสมัยเป็นไรเดอร์ที่แบบดูครั้งแรกแล้วแบบโอ้ยทำไมตาย โคตรเท่เลยเอ้ยยิงลำแสงล็อกเป้ากันด้วยแล้วก็ ถีบแล้วก็ทะลุพุ่งโอ้โหอะไรมันจะเฟี้ยวปานนั้นนะ ลำโพงอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็น แอล อี ดี แสดงผลตัวเลข อันนี้ไม่มีอะไรเลขห้าห้าอะไรเป็นเป็นเป็นแค่แผ่นพลาสติกติดเอาไว้ อย่างที่เขียนว่าโหมดเอ่ย light เอ่ย forward เอ่ยแล้วเนี่ย adjust เอ่ยอันนี้มันเป็นเหมือน ที่ต่างให้รู้ว่าอ่ามันเป็นนาฬิกาพกได้สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ อ่านี่ปะ เล็กๆเนี่ยซ่อนไว้เนียนมากนะครับ ในด้านล่างใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อน อ่ะแล้วก็มีปุ่มมีปุ่มสองข้างอ่ะสีแดงกับสีดำนะครับ อ่ะอันนี้เป็นสายรัดไว้ให้เราใส่กับอันนี้อ่ะเดี๋ยวมาประกอบกันเลยนะ
อยากจะบอกว่า พี่รีวิวแมนใส่ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นคือเขาออกแบบมาแบบเด็กผู้ใหญ่ใส่ได้หมดเลย ดีเนาะอืมเชื่อไหมไม่เชื่อใส่ให้ดู ใส่ให้ดู
อ่า นี่ไงใส่ได้ด้วยแต่ว่าอาจจะแหม fit and firm ไปสักนิดนึง โอ้ ก็มันก็เหมาะให้เด็กเล่นแหละผู้ใหญ่เล่นมันก็เป็นแบบนี้แหละ ทีนะแขนพี่รีวิวแมนไม่ใหญ่มากอ่ะมาเริ่มเล่นกันเลยครับแล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ มีเสียงเหมือนเวลาเปิดตัว Faiz Phone เลยอันดับแรกเริ่มเล่นแล้วก็ดึง memory นี้ออกมา เพื่อไปใส่ยัง Faiz Phone ก็จะมีเสียง
Reformation เมื่อกี้ได้ยินชัดไหม
ให้ฟังอีกทีนะ หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้ อ่าเอามาใส่ไฟซ์โฟนแต่เราไม่มีไฟซ์โฟนก็เป็นไคสาแทนแล้วกันเนาะ อ๋อ แล้วก็นี่มาใส่แทน อันนะอุ้ยเป็นไคสาร่าง เอ็กเซล นะตามในหนังเลยแล้วก็กดสีแดง อ่าอันนี้คือลูกเล่นตามในหนังเลยพอเขากดปุ๊บเนี่ยเขาจะเร็วมากแบบปึ๊บก็จะมีนับเวลาถอยหลัง three two one สาม สอง หนึ่ง time อ้าวหมดเวลาแล้วเขาก็จะคืนร่างเป็นร่างธรรมดาเองก็คือร่างนี้เขาใช้ความสามารถได้แค่สิบวินาทีเท่านั้นนะอ่ะมาให้ดูรายละเอียดอีกทีให้ฟังอีกทีว่าเป็นยังไงกดปึ๊บมีเสียง start up แล้วก็ แอล อี ดี พุ่งอย่างนี้วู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 แล้วก็จะตัวเลขถอยหลังอ่านะเลขค่อยๆถอยหลังหมดแล้วเอาจริงๆลูกเล่นหลักเขาก็มีเท่านี้แหละนะครับแต่ว่าเขาจะมีลูกเล่นเสริมที่ทำเพิ่มมาในหนังไม่มีหรอกก็คือปุ่มนี้นั่นเองลองกดทีนึงนะเป็นเสียงตอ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 งเต๊กเต๊กแล้วก็เป็นเป็นกราฟิกของ แอล อี ดี วิ่งจะมีเสียงดังประมาณสามรอบแล้วจะเป็นกราฟิกวิ่งวนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะกดอีกทีนึงโตเตเตเตโตเตเตเตโตเตเตเตโตอ่าแล้วก็วนวนอย่างนี้มีทั้งหมดสิบแบบอ่าอันนี้แบบที่สามไปนะป๊อปเป๊ะป๊อปเป๊ะป๊อปเป๊ะป๊อปสี่อันนี้เป็นลักษณะเหมือนแท่งพุ่งขึ้นมาชนปุ้งปุ้งห้าหกอืมเจ็ดแปดเก้าสิบตึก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 หมดแล้วกดอีกทีก็จะวนไปอันแรกที่เรามานี่สำหรับเข็มขัดไคสะนี่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าอ้าวมีด้วยเหรอไม่เห็นเคยมารีวิวคือพี่รีวิวแมนเห็นว่ามันเก่าแล้วนะเห็นคนอื่นเขารีวิวไปเยอะแล้วอืมครั้นจะมารีวิวมันจะซ้ำกับคนอื่นไหมเอางี้ถ้าใครอยากดูรีวิวตัวไคสะในแบบพี่รีวิวแมนก็ลองคอมเมนต์บอกกันเนาะถ้ามีคนสนใจเยอะก็ไม่มีปัญหาเรารีวิวให้ได้อยู่แล้วนะจริงไหมจริงไหมไคสะ เห็นไหมเขายังตอบเลยว่า complete โอเคสำหรับการรีวิววันนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe บริเวณนี้นะ แล้วก็ ฝาก ดูรีวิวแมน หนึ่งจุดห้า ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูกดดูได้เป็นเนื้อเรื่องซีรีส์ที่สร้างต่อจากภาคแรกที่เคยทำนะ แล้วก็มีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่คือเราจะทำให้รีวิวแมนเนี่ยเป็นฮีโร่ ฮีโร่ประจำชาติขึ้นชื่อแบบมาสค์ไรเดอร์เลย ซึ่งตอนนี้จะเริ่มค่อยๆ เน้นเน้นเรื่องราวในส่วนของฮีโร่มากขึ้น แต่ก็ยังมีของเล่นเป็นส่วนประกอบว่าเราคือซูเปอร์ฮีโร่รีวิวของเล่น เย่เฮเย่เฮครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากชมตัวนี้ใครสารีวิว คอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็กดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้เราไปกันแล้วหมดเวลาแล้วว้ายคืนร้าง